ไปหมุนยังไง
มุมน่ารักน่ารักมาฝากจ้า
นักร้องไงมันก็ไม่ได้เต้นขนาดนั้นเนาะ เต้นเบาๆเพราะว่าเนี่ยมันตรงกัน อันนี้เนาะตรงอธิบายเออ จริงๆไหม เป็นที่ชอบ
วันนี้เรามาเป็นแพ็คคู่
นี่
ว้าว อันนี้มาเดี่ยว
ถ้ากระตังเท้าพันเดียวกันเว้ย
คู่นี้หลังจากติวเสร็จแล้วไปไหนอีกคนอะไปไหนวะไอเตี้ยมันไปไหนวะไอเตี้ยลูกหมามีไปไหนวะ
ก็ลืมออกมาตะบันเนี่ย
เดี๋ยวมามีถามก่อน มามีไม่ได้เป็นคนหูตึงใช่ไหม
ตึงค่ะ บัวนั่งหัวอยู่
โดนแกล้งไปแล้วหนึ่งข่อยมานาถามดูข่อยเลยพี่น้อง ปาดพี่น้องปาดพี่น้องปาดพี่น้อง ปะปะกับอีหนูทำอะไรกันคะ ทำอะไรกันคะ มันมีเพิ่นกัดสอดแนมดีดีค่ะพี่น้องคะ เออเออเออสอดแนมดีหิวข่าวแล้วค่ะหิวข่าวแล้วค่ะตาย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 เออสูนายบ่ พ่อใจคักพี่น้องข่อยพ่อใจคักที่เจ้าพ่อใจคือข่อยบ่ นะคะนะคะ เออก็ไปไปพี่น้องจะไปกันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว